สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจันจันจากแคลน We Did It นะคะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Pokemon Go ซึ่งจันไม่ได้ลงคลิปโปเกมอนมา <laughs> นานแล้วเหมือนกันเนาะ คือจริงๆยังไม่ได้ลบเครื่อง <laughs> ยังไม่ได้ลบเกมออกจากเครื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ยกเลิกการเล่นเกมนี้ไปถึง 12 ล้านคนแล้วก็ตามนะ คงจะโมโหกันนะคะ ที่แบบว่า ทำไมไม่ค่อยมีโปเกมอนเกิดเลย หรือว่าทำไมไม่ค่อยมีโปเกสต็อปเลยนะคะ อันนี้คือ 12 ล้านคนนี้นับจากทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ จันเข้าใจว่าเนื่องจากว่าคนที่เลิกเล่นไปเนี่ย เพราะว่าเขา อาจจะ แถวบ้านเขาแถวอำเภอที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในประเทศหรือในประเทศที่เขาอยู่เนี่ย อาจจะไม่ค่อยมีจุดโปเกสต็อปหรือว่าไม่ค่อยมีโปเกมอน ไปเกิดนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเบื่อๆนะคะ ก็เลยเลิกเล่นไปเนาะ จันเชื่อว่าเด็กต่างจังหวัดในบ้านเราเองหลายๆคนก็คงจะเกิดอาการท้อแท้เหมือนกันนะคะ น้อยใจเหมือนกันว่าทำไม เราอยู่ตจว.แล้วเราผิดตรงไหน ทำไมเราไม่ค่อยมีโปเกสต็อปเลยนะคะ ไปไหนก็เจอแต่ความเวิ้งว้างนะคะ คราวนี้วันนี้จันก็เลยจะมาพูดถึงนะคะว่าจากที่จันลองตามหานะคะ ดูว่า เด็กตจว.อย่างเรานะคะ ของจันนี่ไม่ใช่ตจว.อย่างเดียวนะ ไม่ใช่แค่ต่างจังหวัดอย่างเดียว <laughs> เป็นต่างอำเภอด้วยนะคะ เวลาที่เราอยู่ต่างอำเภอแบบเนี้ย เราจะทำยังไงนะคะ เราถึงจะ สามารถหาแหล่งฟาร์มได้นะคะ อันนี้จันต้องบอกไว้ก่อนว่าเกิดจากการลองสังเกตเองนะคะ แบบทางเกมไม่ได้แจ้งมาว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าจะลองสังเกตดูหลายที่ละ ลองไปตามหามาดูก็หลายที่นะคะว่า เอ๊ะ เราอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอแบบเนี้ย มันไม่ค่อยมีโปเกสต็อปเลยนะคะ เราจะทำยังไง แต่เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ มันจะมีเสา3เสานะ แล้วเมื่อกี้มีปิกาจูเกิด มีม้าไฟเกิด มีมากิคาร์ฟเกิด คือมีโปเกมอนมาเกิดพร้อมกันใน5ตัวเลยนะคะ ตรงจุดนี้ที่จันอยู่จะเป็นแบบเหมือนเป็นสวนสาธารณะนะคะ เป็น park นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับริมน้ำด้วยนะคะ คือหลังจาก ที่ตอนแรกจันลองไปหาเสาที่มันอยู่ใกล้ๆกันเยอะๆนะคะ ลองไปดูเสาที่อยู่ใกล้กัน ในห้างนะคะ ในห้างจันว่ามันก็ไม่ คือในห้าง ในกรุงเทพเนี่ยก็คงจะเจอตัวอะไรดีๆเนาะ แต่ว่าในห้างต่างจังหวัดเนี่ย จันไม่แน่ใจนะว่าจังหวัดอื่นเป็นยังไง ยังไงเพื่อนๆเขียนบอกจันมานิดนึงนะคะ แต่ว่าในห้างในจังหวัดที่จันอยู่เนี่ย มันไม่ค่อยมีตัวแปลกๆนะคะ คือพอไปแล้วก็เจอแต่แบบนกหนูหนอนนะคะ หรือว่าอย่างดีที่มีแปลกๆเข้ามาหน่อยก็อาจจะเป็นแบบ โกดักบ้าง หรือว่าจะเป็น อีวุยบ้างนะคะ แต่ว่า มันก็ไม่มีแปลกมากไปกว่านี้นักนะคะ step ต่อมานะคะ ไปในห้างแล้วไม่ค่อยจะสมหวังนะ ก็ลองโอเคไปในวัดนะคะ <chuckles> ในคลิปที่แล้วเนาะที่จันไปในวัด ก็มีเสา3เสาแบบนี้เหมือนกัน เปิดรัวโรยซากุระฟุ้งฟิ้งแบบเนี้ยเหมือนกันนะคะ3เสา แต่ว่าพอไปอยู่ในวัดเนี่ย ปรากฏว่าไม่ค่อยเจอตัว แปลกๆนะคะ เหมือนเดิมเลย อาจจะมีเจอพวกธาตุพืชหรือว่าธาตุแมลงเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ว่าก็ มันก็ยังไม่ถึงกับว้าวแบบไม่ถึงกับฟินาเล่แบบถูกใจมากอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ไปในห้างก็อกหักละ ไปในวัดก็ หลอนด้วยแถมไม่ค่อยเจอตัวแปลกด้วยนะคะ ก็เลยลองเปลี่ยน ไปทะเลนะคะ จากตอนแรกไปทะเลไปเดินริมน้ำชิลๆธรรมดาเนี่ย มันก็ไม่เจอตัวอะไรเลยนะคะ ก็เลย ไปตามหาเสาโปเกสต็อปที่อยู่ริมทะเล มันก็โอเคเจอธาตุน้ำเยอะขึ้น เจอมากิคัพก็เยอะ เจอโกดักเยอะก็ตาม แต่ตัวแปลกๆอื่นๆก็ยังไม่ค่อยเจอนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่ง จันก็ได้มาเจอกับแหล่งฟาร์ม ซึ่งเป็นสวรรค์เลยนะคะ เนื่องจากว่า สามเสาตัวเนี้ยนะคะ จะอยู่ในสวนสาธารณะที่อยู่ริมทะเลนะคะ คือ จันว่าริมทะเลมันไม่ใช่สาระสำคัญหรอกนะ แต่ว่าสาระสำคัญของมันจะอยู่ที่ว่ามันเป็นสวนสาธารณะนะคะ พอมันเป็นสวนสาธารณะเนี่ย มันจะมีพื้นที่ว่าง พื้นที่ร่มรื่นนะคะ ให้คนสามารถที่จะมา ปูเสื่อนะคะ แล้วก็นั่ง เรียงต่อๆกันแบบเป็น 30-40 ครอบครัวนะ ครอบครัวหนึ่งมี 3-4 คน จันว่า จุดนั้นน่ะ มีมากกว่า100คนแน่นอนนะคะ มานั่งเรียงต่อๆกัน แล้วก็ มาช่วยกันจับโปเกมอนนะคะ มีทั้งพ่อแม่ลูก แล้วก็ บางทีคุณพ่อก็เอาอะไรเย็นๆมาจิบด้วยนะ <chuckles> แล้วคุณแม่ก็อาจจะนั่งช่วยคุณลูกจับโปเกมอนแบบจับกันคนละเครื่องอะไรเงี้ย บางทีก็จับพร้อมกัน3เครื่องเลย คือมันเป็นภาพที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่จันสัมผัสได้เลยก็คือว่า มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือพอคนเยอะๆเนี่ย การเจอโปเกมอนมันหลากหลายขึ้นนะคะ มันมีโปเกมอนตัวแปลกๆที่จันไม่เคยจับได้เลยเนี่ยเยอะมากนะคะ ถ้าเทียบกับจุดอื่นๆที่แบบถึงแม้ว่าเราจะปักซากุระฟุ้งฟิ้งแบบเต็มพิกัด หรือว่าอย่างอยู่ในห้างเงี้ยมีตั้ง5เสา6เสา เปิดซากุระพร้อมกันหมด แต่มันก็ยังไม่ค่อยเจอตัวแปลกเลยนะคะ เพราะคนที่มาจับพร้อมๆกับเราอะ ส่วนใหญ่บางทีมันก็มีอาจจะแค่ 10-20 คนเนี่ยไม่เยอะมาก แต่ว่าพอมาถึงจุดเนี้ย จุดที่เป็นสวนสาธารณะตรงเนี้ย มีคนเป็นร้อยคนนะ จะรู้สึกได้เลยว่า โปเกมอนที่จับได้มันขึ้นมาเร็วมาก คือจับแทบไม่ทันเลย มีบอลเป็นร้อยลูกเนี่ย หมดเลยนะคะ คือ <chuckles> พี่หนุมานพัดถิ่นนี้แบบ มีบอลประมาณ 160 ลูกนะคะ เกลี้ยงเลย ขนาดว่านั่งอยู่ตรงเสา คือหมุนเสาไปด้วยจับไปด้วย คือยังไม่ทันเลยนะคะ แล้วไม่จับเลยนะนกหนูหนอน คือเลือกจับเฉพาะตัวที่นอกเหนือจากนกหนูหนอนนะคะ ก็ยังบอลหมดนะ คือจันไม่แน่ใจว่า มันมีผลไหมอะ แต่ว่าจันลองไป2ครั้ง 2-3 ครั้งละ ช่วงไหนเช่นไปตอนคนยังไม่เยอะเนี่ย โปเกมอนมันก็ยังเกิดไม่เยอะนะ แต่พอช่วงเย็นๆคนเริ่มมาออกกันเยอะ จนถึงหัวค่ำเนี่ย โอ้โห แบบโปเกมอนยิ่งเกิดแบบเยอะมาก คือมาแบบว่าไม่รู้มาจากไหนนะคะ มาเร็วจนจับไม่ทันเลยอะ แล้วมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย คือ บางตัวมันไปเกิดนอกเสานอกแมปอะไรเงี้ยเนาะ เห็นเงาเป็นทรายขึ้นมานะคะ ก็จะมีคนไปเดินวนรอบนอก พอเจอปุ๊บก็จะตะโกนบอกกันแล้ววิ่งกรูตามกันไปจับอะ มันเป็นอะไรที่สารวนแต่น่าสนุกแล้วก็น่ารักมากนะคะ ทำให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ได้มายืนคุยแลกเปลี่ยนกันนะ แล้วก็ พ่อแม่ลูกเองก็มาจอยกันมาปูเสื่อ นั่งเล่นคุยกัน คือมันเป็นกิจกรรมที่มันเป็นผลดีมากเลยนะคะ และการที่มีคนเยอะๆแบบนี้มันทำให้เราเจอโปเกมอนแปลกๆเยอะ เนี่ยที่จันเลื่อนให้ดูทั้งหมดเนี่ย นี่คือจันจับได้ในวันเดียวนะคะ อันนี้วันเดียวเลยใช้เวลาแค่ประมาณสัก2ชั่วโมง อาจจะสักไม่ถึง2ชั่วโมงหรอก แค่ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าแบตจันหมดไปก่อนนะ ใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงครึ่ง จันอัพจากเลเวล1มาเป็นเลเวล10เลยนะ คือจันเคยสมัครทิ้งไว้แล้วนะคะ ID เนี้ย แล้วก็ไม่ได้เล่นเลย เพิ่งมาเล่นวันเนี้ยวันแรกนะคะ พอเล่นปุ๊บก็เปิด Lucky Egg แล้วก็จับไล่ไปเรื่อยๆ แบบวันเดียวเนี่ยได้ตัวแปลกๆมาเยอะเลยนะคะ ก็อัพจาก1ไป10เลยนะ แบบ ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะคะ ก็ดังนั้นจันอยากจะบอกว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ตจว.เหมือนจันนะคะ อย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจว่า เอ๊ะ เราไม่มีเสาเยอะแบบ ชาวกรุงนะคะ เราจะลบทิ้งเลยดีไหมนะ ก็อย่าเพิ่งลบทิ้งนะคะ ใจเย็นๆนะ ลอง จากที่จันสังเกตดูอย่างที่จันบอกว่า พอมันมี3เสาแบบนี้ แล้วอยู่ในสวนสาธารณะ ช่วยดึงให้คนมาเยอะๆเนี่ย เราลองอย่างนี้ดีไหม นัดกับเพื่อนที่เรียนโรงเรียนเดียวกันกับเรา หรือว่าอยู่ห้องเดียวกับเรานะคะ หรือว่าไปลองตามหาดูว่ามันมีเสาไหนที่มีคนไปนัดรวมตัวเล่นกันเยอะๆ เราก็ไปแจมกับเขา แล้วก็ผลัดกันช่วยกันปักรั้วนะคะ จะรู้สึกว่าถ้ามันมีคนเล่นแบบ ประมาณเกือบๆ100คนหรือว่า100คนอัพเนี่ยโปเกมอนมันเกิดเยอะแบบรัวมากเลยนะคะ ดังนั้น ไม่แน่ใจว่า game เขาสร้างมาเพื่อให้การมีผู้เล่นเยอะๆมารวมกันมันมีผลในการช่วยดึงโปเกมอนหรือเปล่านะแต่ว่าจันสังเกตดูแล้วอ่ะมันเป็นแบบนั้นทุกครั้งที่ไปเลยคือ ถึงแม้ว่าจะไปจุดเดิมแต่ว่า ไปตรงหัววันหน่อยช่วงที่แบบยังไม่ค่อยมีคนเนี่ยโปเกมอนมันก็ยังเกิดไม่หลากหลายเท่านี้นะคะ เพราะช่วงที่คนเยอะๆอ่ะ เหมือนมันหลากหลายมากขึ้นนะคะ ก็เอาเป็นว่า ให้ไว้เป็นไอเดียละกันเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากหาแหล่งฟาร์มสำหรับต่างจังหวัดลองใช้วิธีนัดแนะนะคะหรือว่าหาแหล่งที่มีคนไปเล่นเยอะๆเป็นหลักร้อยคนขึ้นไปนะคะคืออย่าไปเล่นในที่ที่มันเวิ้งว้างเลยนะแบบที่มันไปในวัดเปลี่ยวๆหรือว่าไปในที่เปลี่ยวๆอันตรายด้วยนะแล้วก็ไม่ค่อยมีตัวแปลกๆหรอกนะคะไปในจุดที่มีคนเล่นเยอะๆดีกว่าเนาะ ก็เอาไว้เป็นไอเดียให้เท่านี้ก่อนละกันนะคะเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจันลองไปจับอีกครั้งหนึ่งแล้วมันได้ผลดีหรือไม่ดียังไงจันจะมา up date ให้ฟังเพิ่มเติมละกันนะคะ แต่ว่าตรงจุดที่จันไปเนี่ยจันว่ามันเป็นจุด เหมือนเป็นจุดเกิดของปิกาจูนะคะจันกับมินิริวนะคะคือจับได้หลายตัวเลยที่จุดนั้นนะคะ ทั้งหมดนี้ที่เลื่อนให้ดูนี่คือจับภายในแค่1ชั่วโมงครึ่งนะคะ โอเคยังไงก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้จันไว้ทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็จนกว่าจะพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ